ไปครับลูกค้าไปซื้อ KFC ไปลูกค้า สวัสดีค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะเมนูขอเมนู แนะนำลูกค้าดิเข้ามาแล้วเนี่ยเอามีโปรอะไรมั่ง
เป็นโปรวันอังคารไหมคะ จะเป็นไก่6ชิ้นกับวิงแซบ7ชิ้นค่ะ
ไก่6ชิ้นกับวิงแซบ7ชิ้นเอาคนซื้อ
ไก่ 70ครับ
อะไรนะ
ไก่
ตีนไก่
ไม่ใช่แค่70ครับ
วิ่งแซบ70วิ่งแซบแล้ววิ่งแซบ70แล้วไม่ไงครับ
เจ็ดสิ่งครับ
7ชิ้น7ชิ้นนี่ว่า70
แลกซื้อเป็น double roll กุ้งโดนัททาร์ตไข่ทานเพิ่มไหมคะ
อะไรนะพูดอะไรนะเมื่อกี้นั่นนะ
แลกซื้อเป็น double roll กุ้งโดนัททาร์ตไข่ทานเพิ่มไหมคะ
รับซื้อเป็น
แลกซื้อค่ะ
แลกซื้อเป็น อะไร double roll อะไรนะ
double roll กุ้งโดนัททาร์ตไข่ทานเพิ่มไหมคะ
double roll ขนาดไข่ปะคะ ฟังท่านบ่ เอาจะซาเบิ้งเอาจะบอกคือเขาเบิ้งอย่าง
พูดหนูพูดไม่ได้
หนูพูดไม่ได้ ครับ
หนูอยู่หลังร้านค่ะ
หนูจะล้างร้านเจ้าล้างจานบ่ เอาแปลว่าเจ้าต้องให้คนนี้ไปนำเสนอล้างจานเจ้าบ่ เอากินไปล้างจานเขาต้องถือจานไปเจ้าล้างมาพวกเกี้ยวเนาะเอาพูดช้าๆครูฟังไม่ทันอะไร double roll นะ
แลกซื้อ double roll กุ้งโดนัททาร์ตไข่ทานเพิ่มไหมคะ
อ๋อแลกซื้อ double roll กุ้งนัด
โดนัท
ดูกุ้งโดนัทถาดไข่ไหมคะเอาต่อเข้าไป
ไม่เป็นไรข้างหน้าครับ
มัน ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเขาตอบมันเป็นหยังเขาไม่เป็นไรค่ะเอาคิดตังค์เอาจ่ายเงินจ่ายไปทำทายจ่ายเงินไป มาเอา
เงินสดมา500 บาทนะคะ
รับมา500 บาทแล้ว
ทอนของคุณลูกค้า200 บาทนะคะหมายเลขออเดอร์1001นะคะ
ไปวันนี้ไปทาเอาไปทาข้าวหนึ่งเอามาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาแล้วไก่เรียบร้อยแล้วจบกระเฮ็ดไก่เรียบร้อยแล้วมา เขามาเอาไก่มานี่
ออเดอร์คุณลูกค้า1001ค่ะ
มาแม่ออเดอร์เข้ามาแล้ว มาแล้วครับออเดอร์มาแล้วครับออเดอร์อะไรนะออเดอร์อะไรนะ
1001
1001โอเค รับค่าไปอ๋อประมาณนี้ มีโปรคือโปรวันอังคาร
ใช่
ใช่ไหมครับทีนี้เดี๋ยวเอาเจ้าเขาจบหน้าที่เจ้าแล้วเจ้าหน้าที่ยัง
หนูอยู่ supply
ฮะ
หนูอยู่ supply
supply คือ
ทอด
เครื่องซักเครื่องจ่ายไฟ supply
ทำออเดอร์
ทำออเดอร์อ่ะหน้าที่เราคือไงพูดให้ครูฟังดิ
ใช่ ทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ
ทอดเฟรนช์ฟรายโอ้ทอดเจ้าหน้าที่ทอดเฟรนช์ฟรายอย่างเดียวเลยเฟรนช์ฟรายสีดำหรือสีเหลือง
สีเกรียม
สีเกลียมสีเกลียมอะไรสีเขากับไรจะออกกันเนาะสีเกลียม
สีเหลืองค่ะ
ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
3 นาที
3 นาที ปรับยังไงไหนเล่าให้ฟังกันทอดเฟรนช์ฟรายคุณ
มันจะมีปุ่มของมันค่ะ
ไม่มีปุ่มของมันเหรอเอาต่อปุ่มมันเอาต่อ ยังไงต่อ
มันจะเป็น เขาจะบอกอยู่แล้วว่านักเก็ตเฟรนช์ฟรายกุ้งโดทอดกี่นาทีค่ะ
นักเก็ตกี่ที
นักเก็ต3 นาทีครึ่งค่ะ
3 นาทีครึ่งเฟรนช์ฟราย
3 นาทีค่ะ
3 นาทีไอ้โดนัทกุ้ง
2 นาทีครึ่ง
2 นาทีครึ่งอ๋อแล้วมีปัญหาไหมการทอดเรา
ค่ะน้ำมันค่ะ
ฮะ
โดนน้ำมัน
แล้วน้ำมันอ๋อโอเคครับโอเคนะอันนี้ก็ขอบคุณสำหรับกลุ่มนี้เนาะโอ present โอเค